หน้าฝนแบบนี้นะคะจะมาดูดวงว่าใครที่มันจะอินเกินจะมาดูดวงความรักให้พวกเธอนะ มา สับ เปิด นะคะ จะมาดูว่าเขาคนนั้นจริงใจกับคุณแค่ไหน นกค่ะ หนู นกค่ะลูก หนูนกมากค่ะไม่ใช่หนูนะนกขาวด้วยค่ะเป็นอีกาขาวค่ะ จริงใจใช่ไหมผ่านไปแล้วเรื่องหนึ่งคือเรื่องนกค่ะมึงนกค่ะ เปิดมาก็นกเลย เรื่องที่สอง คนที่คุณคิดอยู่ เขามีใจให้คุณหรือไม่ นกเหมือนเดิมค่ะ เขาไม่ได้มีใจให้หนูค่ะ อินก่อนก็แพ้นะคะลูก ยังไม่ได้ถามเลย แต่พูดเลยว่า อันนี้จะถามว่าทำไมเขาถึงไม่รักเรา เรามีงาไง งามันใหญ่อะขนาดนี้มันจะไปแทงเขาเราได้ นี่ค่ะ ผลรวมสรุปนะคะ ดับเบิลนก แล้วหนูก็มีงาค่ะ